สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับ การบันทึกหน้าจอ iPad นะครับสำหรับคนที่เพิ่งซื้อ iPad มาใหม่นะครับ วิธีการก็คือเราก็ ปัดนะครับ จากมุมขวาบนนะครับ ปัดลงมานะ มันก็จะมี เมนูต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับถ้าใครซื้อเครื่องมาแรกๆเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีเมนูในการอัดหน้าจอนะครับเราจะต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ ศูนย์ควบคุมนะครับ ไอ้ใต้ทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปดูตรง เมนูนะครับ ตัวควบควบคุมเพิ่มเติมนะครับ มันจะมีปุ่มนะครับที่เป็นวงกลมเนี่ยเขาเรียกว่าการบันทึกหน้าจอนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา กดบวกนะครับ บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ เมนูมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นก็ กดปุ่ม Home นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปปัดหน้าจอลงมาใหม่นะครับ จะเห็นว่ามันมีปุ่ม วงกลมนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ่มบันทึกหน้าจอนะครับ เวลาเราบันทึกหน้าจอเราก็ จิ้มแช่ไว้นะครับ ต้องแช่ไว้ก่อนนะครับ เพื่อ เปิดไมโครโฟนนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะบันทึกหน้าจอแบบมีไมโครโฟนก็คือมีเสียงเข้าไปด้วยนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากมีเสียงเข้าไปด้วย อยากบันทึกแค่หน้าจอเฉยๆก็ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าก็ปิดไมโครโฟน อันนี้เขาเรียกว่าปิดไมโครโฟนนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มบันทึกนะครับเดี๋ยวเปิดไมโครโฟนแล้วกันนะครับ อ่าเปิดไมโครโฟนแล้วก็ เริ่มบันทึกอย่างนี้นะครับ อ่า มันก็จะเริ่มบันทึก จะเห็นว่ามันมีปุ่มแดงๆอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้มันกำลังบันทึกหน้าจออยู่นะครับ พอเราใช้งานเสร็จนะครับ เราก็ไป จิ้มตรงนี้นะครับ มันก็จะถามว่าเราจะ เราต้องการหยุดบันทึกหรือยังนะครับ ก็ให้เรา เลือกหยุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่รูปภาพของเรานะครับ ก็สามารถอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับ วิดีโอนี้ก็จบเท่านี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ คนที่ใช้ iPad มือใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ